บทที่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ในตอนที่หานลี่กำลังเตรียมจะประมือกับจิตวิญญาณแยกของมารโบราณ ลองเสี่ยงทดสอบดูว่าบาดแผลของมารตนนี้ฟื้นฟูกลับมาได้หมดหรืออย่างนั้น มารโบราณกลับหน้าเปลี่ยนสี จู่ๆก็เหลือบมองไปทางด้านหลังแวบหนึ่ง หานลี่พลันตกใจ ทันใดนั้นก็สัมผัสอะไรได้ ขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยขณะมองไปทางเดียวกัน หลังจากผ่านไปชั่วครู่ลำแสงวิญญาณพลันสว่างวาบ ณ จุดที่อยู่ไกลออกไปนั้น สายรุ้งสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นที่เส้นขอบฟ้า พุ่งตรงมาทางนี้อย่างรวดเร็วราวกับอสนีบาต ความเร็วของมันทำให้หานลี่เห็นแล้วรู้สึกตกตะลึง และยิ่งไปกว่านั้น คาดไม่ถึงว่าในลำแสงหลีกนี้จะมีเสียงฟ้าร้องดังออกมา มารโบราณเห็นว่ามีผู้บำเพ็ญเพียรกำลังจะเข้ามา แววตาโหดเหี้ยมพลันสว่างวาบ แต่กลับเก็บสีหน้าเหี้ยมเกรียมกลับไป มองไปยังลำแสงหลีกหนีที่บินเข้ามาด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ภายในระยะทางสั้นๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ลี้ สายรุ้งที่น่าตกตะลึงก็มาถึงบริเวณใกล้ๆได้ ภายในชั่วพริบตา ลำแสงวิญญาณสว่างวาบ ในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ จั้ง มีภิกษุที่ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงปรากฏตัวขึ้น
ภิกษุผู้นี้มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่น มือข้างหนึ่งถือบาตรกลมๆสีแดงสดใบหนึ่งเอาไว้ อีกข้างหนึ่งถือไม้เท้าสีเขียวมรกตความยาวสองสามฉื่อเอาไว้ เวลานี้เขามองไปยังหานลี่และมารโบราณที่อยู่เบื้องหน้าแวบหนึ่ง เมื่อเห็นทั้งสองคนมีใบหน้าคล้ายคลึงกัน แววตาก็อดที่จะเผยแววตกใจและคนสงสัยไม่ได้ ไม่ทราบว่าท่านไหนคือสหายที่เพิ่งออกมาจากการซื้อขายแลกเปลี่ยน ข้าน้อยมีเรื่องอยากจะปรึกษาสหายผู้นั้นสักหน่อย ภิกษุกลอกตาไปมา จู่ๆพลันเอ่ยถามด้วยใบหน้าที่ประดับไปด้วยรอยยิ้ม มุมปากของหานลี่พลันกระตุก เหลือบไปมองคนผู้นั้นแวบหนึ่ง ไม่ได้กล่าวอะไรออกมา ภิกษุผู้นี้คือผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลาง ไม่ว่าพลังยุทธหรือว่าสมบัติที่อยู่ในมือ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ธรรมดา มิน่าเล่าถึงได้กล้าไล่ตามมาเพียงลำพัง ทว่าอีกฝ่ายมีเจตนาอะไรนั้น เหตุใดหานลี่จะไม่รู้ แน่นอนว่าจึงไม่อยากจะไปสนใจคนผู้นี้ ชั่วขณะที่ภิกษุผู้นี้ก็ปรากฏตัวขึ้น ตั้งแต่ต้นจนจบ มารโบราณที่อยู่ด้านข้าง กลับเอาสองมือพลายหลัง พลางแหงนหน้าขึ้นท้องฟ้า ไม่เหลือบตามองคนผู้นี้แม้แต่นิดเดียว ท่าทางเหมือนไม่แยแส ภิกษุเห็นพวกหานลี่ทั้งสองคนมีท่าทีเช่นนี้ ก็รู้สึกโกรธเกรี้ยวขึ้นมา
ต้องเข้าใจว่าตั้งแต่ที่เขาบรรลุระดับก่อกำเนิด และก็อาศัยบาทเพลิงโลหิต และไม้เท้ามังกรขด ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรในระดับเดียวกันที่พบเขา รู้สึกเกรงใจมากขึ้นเป็นพิเศษ เคยถูกคนดูถูกที่ไหนกันเล่า ทว่าหานลี่และมารโบราณที่อยู่เบื้องหน้านั้น แยกได้อย่างชัดเจนว่า เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางและขั้นต้น บวกจับที่มีใบหน้าคล้ายคลึงกันเช่นนี้ แน่นอนว่าเขาจึงคิดว่าทั้งสองคนเป็นพวกเดียวกัน หากปะทะกันหนึ่งต่อสองถึงแม้ว่าเขาจะไม่คิดว่าตัวเองจะต้องแพ้ แต่หากสู้รบกัน โอกาสชนะก็มีไม่มาก ดังนั้นถึงแม้ว่าสีหน้าจะดูไม่ได้อย่างสุดๆ แต่ตอนนั้นก็ทำได้เพียงฝืนระงับความโกรธเกรี้ยวเอาไว้ ขบคิดแผนร้ายว่าจะจัดการทั้งสองคนอย่างไรอย่างเงียบๆ แต่ยังไม่รอให้เขาคิดแผนดีๆออก ลำแสงวิญญาณก็สว่างวาบขึ้นจากอีกด้าน จากนั้นลำแสงหลีกหนีหลากสีสันสามสาย ก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันจากทั้งสองทิศทาง ตรงเข้ามาทางนี้พร้อมกัน ภิกษุเห็นภาพฉากนั้นก็อดที่จะตะลึงงันไม่ได้ เขามั่นใจในเคล็ดวิชาหลีกหนีของตัวเองมาก ถึงได้ไล่ตามหานลี่มาได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้
สามคนที่อยู่ด้านหลังไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไร คนมากก็ต้องใช้พลังมาก กลับยังมาช้ากว่าเขาเพียงเล็กน้อย ดูแล้วคิดจะฮุบสมบัติไปคนเดียว คงเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่เมื่อคนเหล่านี้มาถึงก็ไม่ต้องเสี่ยงเผชิญหน้ากับผู้บำเพ็ญเพียรสองคนเพียงลำพังแล้ว ว่ากันตามจุดนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายไปทั้งหมด เมื่อขบคิดมาถึงตรงนี้ ภิกษุก็เผยสีหน้าเหี้ยมโหดออกมา เริ่มใช้สายตาเคร่งขรึม กวาดมาทางหานลี่ และมารโบราณแวบหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงสายตาที่ไม่เป็นมิตรของภิกษุ มารโบราณที่แต่เดิมแหงนหน้าขึ้นหัวเราะกับท้องฟ้า ก็ก้มหน้าลง สายตากวาดไปยังลำแสงหลีกหนีที่กำลังเข้ามาใกล้ทางนี้ ใบหน้าเผยสีหน้าหมดความอดทนออกมา ยุ่งยากจริงๆ แต่เดิมคิดว่าจะมีพวกก่อกวนแค่คนเดียว คิดไม่ถึงว่าจะมีคนรนหาที่ตายมากมายถึงเพียงนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ส่งเจ้าไปตายก่อนก็แล้วกัน หลังจากเอ่ยอย่างเย็นชาเสร็จ ร่างของมารโบราณก็เปล่งสีดำสว่างวาบ ทันใดนั้นร่างทั้งร่างพลันกลายเป็นลำแสงสีดำสายหนึ่ง พุ่งไปยังภิกษุ ภิกษุสบถคำว่า รนหาที่ตายในใจ บาดกลมๆในมือหมุนติ้วๆอย่างไม่ต้องคิด ชั่วขณะนั้น เปลวเพลิงสีโลหิตกลุ่มหนึ่งก็พ่นออกมาจากบาตรกลายเป็นม่านเปลวเพลิงขนาดใหญ่ห่อหุ้มภิกษุตั้งแต่หัวจรดเท้าเอาไว้ ส่วนอีกมือหนึ่งพลันชูขึ้น หลังจากปล่อยไม้เท้าสีเขียวมรกตออกจากมือ ก็กลายเป็นอสรพิษสีเขียวหยก พุ่งเข้าไปหาลำแสงสีดำ มองเห็นเพียงมังกรอสรพิษพ่นลมหายใจสีเขียวออกมา แล้วตะปลบลำแสงสีดำของมารโบราณอย่างรุนแรง ทว่าลำแสงสีดำกลับสั่นคลอนเล็กน้อย และสลายหายไปในชั่วพริบตา
ภิกษุเองก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้มากมายคนหนึ่ง เมื่อเห็นภาพฉากนี้ พลันตกตะลึง สองมือพลันร่ายอาคมอย่างรวดเร็วอย่างไม่ต้องคิด อาคมสีเขียวหลายสายโจมตีเข้าไปในม่านเปลวเพลิงทั้งสี่ด้านอย่างต่อเนื่อง ชั่วขณะนั้นเปลวเพลิงพลันขยายใหญ่ขึ้นกลางอากาศหลายเท่า ชั่วครู่ก็กลายเป็นเปลวเพลิงสีเขียวแดง สูงประมาณ ยี่สิบ สิบสามสิบ จั้ง อานุภาพดุดันจนน่าหวาดกลัว มือหนึ่งของภิกษุยังตบไปที่ย่ามเก็บของอย่างไม่ยอมแพ้ หยิบสมบัติคุ้มครองกายอีกชิ้นหนึ่งออกมา แต่ในชั่วพริบตานั้น เรื่องแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ร่างของภิกษุที่อยู่ห่างออกไปด้านข้างสองสามจั้ง มีลำแสงสีดำสว่างวาบ แขนสีดำม่วงสองแขนยื่นออกมาอย่างรวดเร็วปานสายฟ้า ชั่วครู่ก็ทะลุผ่านม่านเปลวเพลิงไปได้ คาดไม่ถึงว่าจะไม่หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย เวอภิกษุเห็นสถานการณ์เช่นนั้น จิตใจพลันเย็นเยียบ ทันใดนั้นก็ตะโกนออกมาเสียงดัง อย่างไม่ต้องคิด ริมฝีปากอ้าออกพ่นลำแสงสีทองออกมา
ชั่วพริบตาก็ผนึกเป็นโล่ลำแสงต้านทานอยู่เบื้องหน้า
ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาก็สั่นคลอน คิดจะหลีกหนีไปด้านข้างให้ไกลแสนไกล เสียงปั้งดังขึ้น โล่ลำแสงสีทองเรืองรองถูกกรงเล็บมารสองข้างโจมตีจนทะลุราวกับกระดาษ ชั่ววินาทีนั้น ร่างของภิกษุถูกควักจุดตันเถียนจนทะลุเป็นรูสองรูพร้อมกัน จากนั้นแขนมารทั้งสองก็แยกออกไปทางซ้ายและขวาอย่างโหดเหี้ยม ชั่วขณะนั้น ร่างทั้งร่างถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ตับไตไส้พุงและห่าฝนโลหิต ร่วงลงมาจากกลางอากาศ หลังจากเสียงร้องคร่ำครวญของทารกวิญญาณดังขึ้น พลันขี่อยู่บนกระบี่ฟินสีทองที่เปล่งแสงสว่างวาบ เคลื่อนย้ายจากซากศพที่แหลกละเอียดออกไปไกล ยี่สิบ กว่าจั้ง
แต่ในตอนที่ลำแสงสีทองบนร่างของทารกวิญญาณสว่างวาบ คิดจะหนีออกไปให้ไกลกว่าเดิมนั้น กลับไม่มีโอกาสนั้นแล้ว เส้นไหมสีม่วงสายหนึ่งสว่างวาบจากด้านหลังของทารกวิญญาณ ทารกวิญญาณรู้สึกเพียงว่าศีรษะร้อนชา อะไรสักอย่างทะลุผ่านท้ายทอยมา เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น ทารกวิญญาณราวกับสูญเสียกำลังทั้งหมดในทันทีอย่างไรอย่างนั้น ถูกเส้นไหมสีม่วงกระชากกลับมาอย่างไร้ซึ่งแรงต้าน ชั่วครู่ก็จมหายเข้าไปในเปลวเพลิงอย่างไร้ร่องรอย ตอนนั้นลำแสงหลีกหนีสามสายที่เพิ่งจะบินมาถึงระยะที่ห่างออกไปสองสามร้อยจั้ง ผู้บำเพ็ญเพียรในลำแสงหลีกหนีจึงเห็นเหตุการณ์นี้อย่างชัดเจน ชั่วขณะนั้นผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามคนพลันตกใจจนขวัญกระเจิง ไหนเลยจะกล้าเข้ามาใกล้อีก หลังจากหมุนวนรอบหนึ่งแล้ว คาดไม่ถึงว่าจะบินหนีกลับไปทางเดิมอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าตอนมาซะอีก ทั้งสามคนล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้น เดิมทีคิดว่าทั้งสามคนร่วมมือกันจะวางแผนดีๆได้ ผลลัพธ์คือเมื่อเห็นผู้บำเพ็ญเพียรขั้นกลางอย่างภิกษุเอ๋อหัวถูกทำลายกายเนื้ออย่างโหดเหี้ยมไปต่อหน้าต่อตา ทั้งยังถูกจับทารกวิญญาณ จะไม่ทำให้รู้สึกหวาดกลัวได้อย่างไร พวกเขาจะกล้ารนหาที่ตายเพื่อสมบัติล้ำค่าอะไรได้อีก แน่นอนว่าจึงพากันหลบหนีไป ชั่วพริบตา ลำแสงหลีกหนีสามสายก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะที่หานลี่เผชิญหน้ากับการสังหารที่โหดเหี้ยมของมารโบราณ ก็สูดลมหายใจเย็นเยียกเข้าไปเฮือกหนึ่ง จ้องไปยังเปลวเพลิงที่อยู่ไกลออกไป ใบหน้าเคร่งขรึมสลับกับสดใสไม่แน่นอน เสียงหัวเราะแปลกประหลาดอันแหลมสูงดังออกมาจากเปลวเพลิง จากนั้นชั่วพริบตา เปลวเพลิงทั้งหมดก็สลายหายไป ร่างของมารโบราณปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่หานลี่มองเห็นอย่างชัดเจนแล้ว มุมปากก็อดที่จะกระตุกไม่ได้ ใบหน้าพลันเคร่งขรึมขึ้น เห็นเพียงมารโบราณในตอนนี้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งมาร ถึงแม้ว่าใบหน้าและร่างกายจะยังรักษารูปร่างของมนุษย์เอาไว้ แต่แขนขาที่เปลือยเปล่าซึ่งโผล่พ้นออกมาจากอาภรณ์สีเขียว กลับเปลี่ยนเป็นสีดำม่วง ขยายใหญ่มากกว่าเดิมเกือบครึ่ง สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกจิตใจหนักอึ่งมากกว่าเดิมก็คือ เมื่อปากของคนผู้นี้เผยอขึ้นน้อยๆ ก็แลบลิ้นยาวๆสีม่วงความยาวสองสามฉือออกมา โคนลิ้นกระดกขึ้น ปลายลิ้นทะลุผ่านทารกวิญญาณภิกษุที่ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายไป ดวงตาคู่นั้นไร้ซึ่งความรู้สึกกำลังจ้องมาทางหานลี่อย่างเย็นเยียบ หานลี่หรี่ตาทั้งสองข้างลง ไม่ได้หลบหลีก กลับประสานสายตากับมารตนนั้นอย่างเงียบงัน
เจ้าเด็กน้อย หาน เจ้าไม่อาจพัวพันกับมารตนนี้ได้นานนัก ที่นี่อยู่ห่างจากงานซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่มาก เกรงว่าอีกเดี๋ยวคงมีผู้บำเพ็ญเพียรมากกว่านี้มาที่นี่ ถึงตอนนั้นเจ้าคิดจะหนีก็เกรงว่าจะหนีไม่รอดแล้ว เทพขับเคลื่อนเอ่ยเตือนด้วยความกังวลใจ ข้ารู้ แต่เดิมคิดจะชั่งน้ำหนักความสามารถของมารตนนี้และจิตวิญญาณหลัก แต่ตอนนี้ดูแล้วยังไม่ใช่เวลาที่จะประมือกับเขา มันเสี่ยงเกินไป พวกเราไปกันเถิด หานลี่เอ่ยขึ้นอย่างราบเรียบ จากนั้นก็สะบัดแขนเสื้อ กระบี่บินสีทองที่หมุนโคจรอยู่เบื้องหน้าส่งเสียงหึงหึงออกมา แล้วถูกดูดเข้าไปในแขนเสื้อทั้งหมด จากนั้นก็อ้าปากออกพ่นโลหิตบริสุทธิ์ออกมาสองสามครั้ง หมอกโลหิตผืนใหญ่ห่อหุ้มเรือนร่างของหานลี่เอาไว้ในชั่วพริบตา คิดจะหนี ไม่คิดว่าสายไปหรือ แววตาของมารโบราณเปล่งแสงประหลาดที่ไม่เหมือนคนออกมา หดลิ้นกลับไป กลืนทารกวิญญาณเข้าไปในท้องภายในคำเดียว จากนั้นร่างกายพลันพลิ้วไหว หายไปจากที่เดิมอีกครั้ง
หานลี่กลับไม่สนใจการเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย สองมือพลันร่ายอาคม ท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง จู่ๆตรงแผ่นหลังก็มีปีกสีเงินขาวคู่หนึ่งสว่างวาบ ร่างกายเริ่มเลือนหายไปท่ามกลางหมอกโลหิต แต่แทบจะในเวลาเดียวกันนั้น เบื้องหน้าของหาลี่ พลันมีลำแสงสีดำสว่างวาบ เงาร่างที่น่ากลัวของมารโบราณที่แปลงกายแล้ว ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าในพริบตา
การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วกว่าตอนที่ต่อกรกับภิกษุผู้นั้นเกือบครึ่ง เมื่อครู่นั้นไม่ได้ใช้กำลังเต็มอัตราเลย หานลี่ที่แต่เดิมเยือกเย็นเป็นพิเศษ หน้าเปลี่ยนสี ร้องว่าซวยแล้วในใจออกมา มารโบราณเผยสีหน้ายิ้มเยาะออกมา อ้าปากออก คิดจะแลบลิ้นสีม่วงประหลาดประหลาดนั้นออกมาจากปาก สังหารหานลี่ทิ้งท่ามกลางหมอกโลหิต แต่ในตอนนั้นเอง ในหัวของมารโบราณกลับมีเสียง ฮึมอย่างเย็นชาอย่างหาได้เปรียบดังขึ้น เสียงนี้ราวกับกรวยที่ไร้รูปธรรม ถึงแม้ว่าจิตสัมผัสของมารโบราณจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ก็ยังรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวในศีรษะ จนคำรามออกมาเบาๆ การเคลื่อนไหวหยุดชะงักลง และในตอนนั้นเอง หานลี่ที่อยู่ในหมอกโลหิต ก็เปล่งแสงสว่างวาบ กลายเป็นเงาโลหิตสายหนึ่งพุ่งออกไป และสลายหายไปตรงขอบฟ้าภายในชั่วอึดใจ
มารโบราณพลันตกตะลึง รีบแผ่จิตสัมผัสออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ในระยะร้อยลี้ที่เพิ่งสัมผัสหานลี่ได้นั้น หลังจากที่หานลี่ใช้โลหิตหลีกหนีอีกครั้ง ก็รอดพ้นจากข้อจำกัดของจิตสัมผัสเขาไปได้ ชั่วขณะนั้น มารโบราณพลันตะลึงงันอยู่ที่เดิม เงาลวงตาหลีกหนี นั่นไม่ใช่เคล็ดวิชาลับของเจ้า มารปีกเหล็กหรือ เหตุใดผู้บำเพ็ญเพียรในแดนมนุษย์ถึงสำแดงเคล็ดวิชานี้ออกมาได้ ยุ่งยากไปหน่อยแล้ว ไม่สิ เหมือนจะไม่ค่อยเหมือนกันนัก เขาเอ่ยพึมพำ เผยสีหน้าขบคิดออกมา แต่ในตอนนั้นเองก็มีลำแสงวิญญาณสว่างวาบขึ้นกลางอากาศ ทันใดนั้นลำแสงหลีกหนีหลากสีสันหกเจ็ดสีก็ปรากฏขึ้นพร้อมกัน และตรงมาทางนี้ มารโบราณชักสีหน้า ได้สติจากภวังค์แห่งการครุ่นคิด สายตาเย็นชากวาดยังกลุ่มผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ใกล้ๆ ใบหน้าโหดเหี้ยมฉายแวบผ่านไป มาพอดี ทารกวิญญาณที่กลืนกินเข้าไปสองสามปีก่อน หลอมหมดเกลี้ยงแล้วพอดี ตอนนี้ได้กลืนกินไปอีกกลุ่ม คิดดูแล้วอีกสองสามปีให้หลัง บาดแผลคงหายเป็นปกติ มารโบราณเอ่ยพึมพำกับตัวเองอย่างเคร่งขรึม ทันใดนั้นก็สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเฮือกหนึ่ง ชั่วขณะนั้นไอมารสีดำม่วงผืนใหญ่ก็ไหลทะลักออกมาจากในร่าง หลังจากผ่านไปชั่วครู่ก็ห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้จนมิดชิด จากนั้นก็คำรามด้วยเสียงแหลมสูงออกมา ไอมารเหมือนวนอย่างบ้าคลั่ง ร่างมารยักษ์สองหัวสี่แขนปรากฏขึ้นกลางไอมาร ดวงตาปีศาจสีดำม่วงทั้งสี่ข้าง จ้องเขม็งยังลำแสงหลีกหนีที่กำลังบินเข้ามาเหล่านั้น อย่างไร้ซึ่งความรู้สึก